สวัสดีค่ะ นักเรียนวิชาสังคมวันนี้นะคะ เรามาทำกิจกรรมที่ 1 วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา สัปดาห์ที่แล้วคุณครูให้นักเรียนดู คลิปวิดีโอวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาทำกิจกรรมสืบเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ นักเรียนดูรูปแรกนะคะ รูปแรกเป็นรูปที่เขากำลังถวายพระเพลิง พระพุทธสรีระนะคะ หรือว่าร่างกายของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ ควรจะเป็นวันอะไร รูปถัดมาค่ะ อันนี้เป็นรูปที่ พระอรหันต์จำนวน 1,250 องค์นะคะ มาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายนั่นเอง เป็นวันอะไรเอ่ย ค่ะ รูปถัดมานะคะ อันนี้เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมครั้งแรกค่ะ แล้วก็เป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบ 3 ประการ คือวันอะไรคะ เลือกตอบได้เลยนะ รูปสุดท้ายเป็นรูปที่ พระพุทธเจ้านะคะ ประสูติ ตรัสรู้ แล้วก็ปรินิพพาน ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เหมือนกันนะคะ แต่ว่าต่างกันแค่ปี คือ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ เขาถามว่า เพราะเหตุใดจึงต้องมีวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ ตัวอย่างคำตอบก็เพื่อที่เราจะได้ระลึกถึงพระรัตนตรัยนั่นเอง